อันยองทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เราอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วงตีตี้ reaction วันนี้เราจะมา react Making of four EVE The First Album Part สอง ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ในส่วนของ Part สอง ก็จะเป็นเพลงเร็วๆ ที่มีจังหวะแบบอย่าง Boom Forever อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันมา
ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอของพี่นิโน่นะคะ ซึ่งเป็นคนทำเพลง
อ่า
Forever ให้พวกเรานั่นเอง
พี่นิโน่กับเพลง Forever
ก็เมื่อสองวันก่อนก็ไปอัดเสียงมาเหมือนกันนะคะสองเพลงรวดเลย แล้ววันต่อมาก็ต้องไปซ้อมเต้นแล้ววันนี้ก็ต้องมาอัดเสียงอีก
เก่งมากเลยอะ
ซ้อมทั้งคืนเลยเมื่อคืนอะยากอะ
แต่เพลงเร็วคือเป็นอะไรที่โหดจริงๆนะที่เท่าที่ฟัง
ก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดุเดือดนะคะ เพราะว่าเพลงนี้มันแบบดุเดือดมากๆ น่าจะ
พวกเขาเก่งมากเลยอะ
น่าจะเป็นเพลงเร็วที่สุดในอัลบั้มเลยมั้งใช้พลัง
อย่าลืมนะทุกคนรอบสองจะเปิดพีแล้ว ต้องซื้อ โอ้
Forever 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 ever ever
ส่วนของเพลงนี้เขาอยากได้เพลงเดือดเดือดกันนะฮะเพลงแบบว่าเพลงที่แบบว่าเข้มขึ้นมาหน่อยแล้วก็เน้นเน้นปาร์ตี้ขึ้นมา
คือตอนแรกก็เครียดมากนะ เพราะว่ากลัวกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่แนวที่เรายังไม่ค่อยเคยทำมาก่อนเนี้ยครับตอนแรกก็กดดันนะแต่พอพอได้ทำมาปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างปลดล็อกในเรื่องการทำทำทำแนวเพลงนี้เลยอะ
แต่มันดี Forever คือดี Forever คือดีเลยทุกคน
Can you feel the vibe? Make you feel alive. Why?
ใช่ Can you feel the vibe?
Can you feel the vibe? Make you feel alive.
อ่า
Can you feel the vibe?
เก่งมากเลยอ่ะ ชอบชอบมาก จริงๆ ทุกเพลงในอัลบั้มคือดี
ทุกคนรู้ไหมว่าเราอะซ้อมเท่าไหร่ก็ได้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 นะแล้วถึงตีสองเครียดนอนไม่หลับเครียดโอ้ย
พี่โจทำได้ พี่โจทำได้
แรปไม่ได้อะเออน้ำตาไหล Gotta get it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  นะ Gotta get it Gotta get it Gotta get it นะเดี๋ยวตอนอัดเข้า
ยากอ่ะ ยากมาก
Come on, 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 come come get it. Come on, come on, come on, come come get it. Come on, come on, come on, come come get it.
ใช่ครับ
Come come get it.
คือเหมือนเรากังวลมาทั้งคืนเนาะแต่ว่าพอตอนอัดมันผ่านไปได้ไวอะไรเงี้ยแบบพี่เขาแบบเอ้ยชอบโอเคผ่านอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันน่าจะออกมาได้ดีแหละกระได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 นะเฮ้ยโคตร
พี่โจเก่งมากเลยอะ เพลงนี้เท่จริง
ไม่ต้องร้อง power แต่ตัวเองร้อง par เฉยๆ par ใช่ แล้วก็ far ก็ far far ใช่
อุ้ยเท่อะ
แต่ มันละเอียดมากเพราะว่าแบบ accent เราก็ต้องแบบว่าได้อะไรอย่างนี้ พี่คนที่ร้องไกลเขาจะร้องอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปร้องอ่ะ
Forever ยากเนาะสำหรับทุกคนเลยอะ
เหมือนพี่นีโน่เขาก็จะแบบเอ้ยเอาเป็นเอาเป็นตาออมเลยพี่ชอบแบบที่เป็นตาออมเงี้ยแล้วก็ปรับให้เป็นตัวเองเงี้ยเขาจะชอบแบบเวลาหนูร้องแบบว่า
เจจัสเปอร์
young forever เงี้ยแบบว่าเสียง young forever strong together ลุยไปด้วยกัน we getting better
สุดยอดเลยหนองเศร้า
อุ๊ยสุดยอดเลยน้องเจ้า
ผ่านแล้วเนี่ย
คิดว่าเพลงจะต้องออกมาแบบ คอสเออ
โอ้น่าจะเป็นเพลงที่แบบเดือดมากๆแล้วคนน่าจะเซอร์ไพรส์
โอ้ยเซอร์ไพรส์จริงๆคือแบบ
ก็จริงๆเพลงนี้นะจริงๆผมมองว่ามันเป็นเพลงที่
ถ้ามี เอ็ม วี ได้ทุกเพลงดี
มันอยากทำให้อยากลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาแบบว่า lift up แบบว่าแบบพร้อมที่จะแบบว่าขยับกับกับเพลงซะมากกว่าครับเพราะว่าด้วยกราฟของเพลงแล้วมันแบบว่าดูเดือดมาก
ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมสภาพหนูเป็นอย่างนี้เพราะหนูไปสเก็ตบอร์ดมา ก็คือตอนนี้ถึงคิวหนูแล้วที่จะเข้าห้องเชือด Let's go Needle Trap House yeah
Let, let us get it on. Yeah, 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 yeah. Let, let us get it on.
ดีนะ
โอ
Get it, get a team, get it, get a weekend.
้
Can we keep it up like this?
ก็รู้สึกว่าที่ติดที่ติดนานสุดก็จะเป็นเย่เย่เย่ในตรงนี้ส่วนมันแปลกๆเออ
มันแปลกแต่พอเจ็ดคนมารวมกันคือมันลงตัวไงทุกคน
เนี่ย
ไอ้แค่คำว่าเย่เย่เย่ทุกคนยากโคตรๆเลยทุกคน
แล้วมันดี เย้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 
Get it, get a team, get it, get a weekend. Can we keep it up like this?
ส่วนใหญ่นะการที่แบบว่าได้ทำวงใช่ไหมครับมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างแบบนานมากอาจจะแบบวันหรือสองวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเซอร์ไพรส์มากครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยทำการบ้านมาดีมากก็คือทุกคนเนี่ยแบบไม่มีแบบว่าแรงตกเลย
Girl Power
อ่า
พอมาดูเบื้องหลังก็แบบบางทีบางบางทีก็จะร้องไห้นะเออ
คือเสียงสูงทุกคนเลย
แบบเขาตั้งใจกันนะ
ตุ้ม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 ขึ้นมาตัวเลย
เก่งท่อนเจ้าอาย
ตายไปเลย
เก่งมาก
เอาจริงเอาจริงมันเป็น inner ดีเลยเว้ยเพราะว่าตอนฟังน้องร้องที่แบบร้องขึ้นสูงอะแล้วอาร์แบบเสียงอาร์ตคนเข้าใจว่าเสียงอาร์ตแบบแล้วก็เหมือนอยู่ดีก็แบบถูกดึงขึ้นมาแล้วก็ลอยบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยอาอายกรณิตร้องชีวิตประเสริฐเก่งมาก
เก่งมากอายเก่งมาก อ๋อสร้างความแตกต่าง เพิ่มท่อนภาษาไทยตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
ตอนร้องคำว่าบูมอะค่ะมันไม่ใช่แบบแค่บูมมันต้องเป็นแบบบวก B บวก P แล้วก็มีปอปลาด้วยมันแบบเป็นเป็นบูมแบบบูมอย่างเงี้ยเออ Forever forever boom
พอได้นะ
หลาย ๆ เพลงที่เราได้ที่ผ่านมาค่ะมันจะเป็นท่อนแบบว่า ท่อนพ่นไฟอ่ะอยู่เสมอๆเลยแบบเป็นชาวลาว forever and ever
ขึ้นมา
Forever forever โอเคค่ะ
นี่โคตรดี
ครับ
เก่งมากเลยอ่ะ เพลงนี้โหดมาก
ไปคุยกับแมวเฉย
ไม่ตอบด้วยอ่ะ เป็นแม่อัธยาศัยดีเหรอ
เท่าที่ผมทำเกิร์ลกรุ๊ปมา นี่น่าจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่กล้าพูดได้ว่าผมชอบมากที่สุด น้องมีความพร้อมและมีความพยายามน้องมีความมุมานะและทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งรวมถึงทีมเบื้องหลังที่แข็งแกร่งผมว่าก็
ดี
ไม่แปลกใจเลยที่ออกรายการมาปุ๊บตอนนี้ฐานแฟนน้องจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้คุณภาพของเขา
เพลงโหดมากเลยอ่ะพอได้เห็นเบื้องหลังนะแล้วในเพลงคือแบบมันลงตัวมากทุกคน อ่า เพลงบอม
จริงๆมันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เอ่อเริ่มทำรายการเนาะ โฟร์ อีฟ Girl Group Star วันนี้ก็
เราชอบเพลงนี้ เพลงเร็วก็ชอบคือเราชอบเพลงนี้
ด้วยครับ
แต่ใดๆก็คือชอบทุกเพลง
Look at that Look at that It's time to roll Time to roll Look at that It's time to roll Look at that It's time to roll ถึงเวลาเราใจคุณ roll มีอะไรเราจะโชว์ the mo
บ้าสุดบ้า
เรียบร้อยอะพี่หนูไม่เข้ากับเพลงนี้เลย
เรียบร้อยพี่โจ
พี่เรียบร้อยหนูเข้าวัด
เพลงนี้มันเนื้อหามันเกี่ยวกับว่าเหมือนสาวๆ
ก็คือแบบ
โฟร์ อีฟ ของเราเนี่ยก็เหมือนอยากจะชวนแบบเฮ้ยพวกเธอสวยอยู่แล้วพวกเธอดีอยู่แล้วนะแบบมั่นใจสิลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่สิ
แกล้งกันเองแล้วอะ
Look at you girl, you're such a bum, ba ba ba. Look at you girl, you're such a bum, ba ba ba.
ด้วยความที่มันมีความ cheer up ตลอดเวลามันมี energy ของการที่แบบเฮ้ย
ลาลาลีลา
ลุกขึ้นมาสนุกสิอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องใช้พลังงานเยอะน้องๆหลายคนก็ต้องแบบพยายามที่จะแบบ เอ้ยเค้นออกมาพลังของเราอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดเราอยากจะแบบชวนคนมาทำนู่นทำนี่คือถ้าเกิดว่าตัวเรายังแบบ
พี่โจ
พลังไม่เยอะหรือสื่อสารพลังออกมาได้ไม่มากอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบไม่รู้สึกจริงๆ
Burn like a burn like a burn like a fire. Burn
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้พี่ใหม่
Burn like a burn like a burn like a fire.
Yeah.
แบบว่า
นิดนึงนิดนึงนิดนึง So shake yeah shake hey move เออมันต้องมีแตกๆนี้บ้าง
ตั้งใจ
ตั้งใจ
แต่งได้อีกแล้วอีกว่า
ไมค์ก็บางทีแบบเหมือนแบบโน้ตที่เขาต้องร้องบางทีมันเหมือนแบบมันเป็นโน้ตที่เหมือนแบบเออมันสุดมันจะแบบสุดๆของเขาแล้วอะไรประมาณนี้นู่นนี่ก็พยายามแบบ
เจ้าอากับพี่ไมค์
รายการ
ก็แค่เธอมั่นใจใจนี้ไงก็อย่าไปแค่
คือแบบได้สูงทุกรอบเลย
โอ้มันเต็มเต็มมันนั้นเต็ม
มันเต็ม เมื่อกี้เต็ม
ปล่อยตัวตามเสียงจังหวะไม่ต้องฟังต้องสนใจ Look at you girl you're such a bum ba da ba ba เนี่ยกูนั่งเค้นเนี่ยมึงตั้งนานเนี่ย ขอบคุณมากมากเลย ถ้ารู้ว่ามีโดยองแล้วร้องได้กูก็ไม่มาแล้ว
Yeah, yeah.
ความพี่ไมค์โดยอง
Hey girl. Yeah, yeah.
One two three
ลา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  ลาลาดีดาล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 าดีดา
มีฟันด้วยวะใครอ่ะพี่ ใครอ่ะ
กำลัง
แวนโก้อะ
ใจ
โกะ
จากที่สูง
ไอจีซอง
ฮอตไม่ไหว
One two three
แค่ก็มองเธอ left and right Check you out แค่นี้เธอก็ฮอตไม่ไหว
ไม่ใช่ไอ้พวกนี้นะ
แค่นี้เธอก็ฮอตไม่ไหวแค่นี้เธอก็ฮอตไม่ไหว
อืม
แค่ก็มองเธอ left and right Check you out แค่นี้เธอก็ฮอตไม่ไหว
เออ
เออสู้ไอโจแล้วสู้แล้ว
เก่ง
Look at you girl, you're such a bum.
ใช่
เป็นเพลงเร็วสองเพลงที่โหดมาก
จริตต้องมานะ แอนน่าลองร้องให้พี่ฟังก่อนทีหนึ่งก็ได้
Look at you girl, you're such a bum. Bum, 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 bum.
คือเพลงนี้เนี่ยต้องเล่าว่าแฮนนาเนี่ยวันที่เพื่อนๆอัดกันเนี่ยคือประสบกับความที่แบบว่าไม่มีเสียงคือคือเหมือนกับว่าไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
โอ้
ขอมาอัดตามอีกวันหนึ่งแต่ตอนแรกด้วยความที่เหมือนเราก็ค่อนข้างกังวลว่าแบบเฮ้ยแฮนนาก็ได้ร้องท่อนที่เสียงสูงมากๆเหมือนกันแล้วก็เหมือนต้องใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยเราก็กังวลว่าแบบเฮ้ยเสียงเขาจะหายดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังหรือจะสามารถแบบออกเสียงดังๆได้ไหมถึงเวลาจริงแบบโอ้โหแรงมาเยอะมากมาเยอะกว่าที่เคยมีในทุกเพลงที่เคยอัดไปเลยอ่ะ
มันคงทำงานหนักแหละ
Look at you, girl, you're such a bum.
เอา feel แบบนี้แต่อิ่มๆกว่านี้แบบ feel แบบเหมือนแบบว่า
เก่งมากพี่แฮนเก่งมาก
เหมือนข้างหน้า ที่แบบว่า attitude มาด้วยแต่ feel feel แบบนี้เลยใช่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 มาความตั้งใจอ่ะเราอยากให้เขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีคุณภาพที่ไปประดับวงการเพลงไทยเพราะงั้นจริงๆก็ฝากติดตามทั้งอัลบั้มนี้
เก่งมาก
The First Album และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้เปิดใจฟังผมเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นอัลบั้มที่ที่ดีแน่ๆอัลบั้มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เก่งมากทุกคนเก่ง
วันนี้มา bonus track ค่ะ
วันแรกของวันที่เหลือ bonus track โอ้พี่แอมเป็นคนอัดช่วยอัดเพลงนี้เนาะ
เออน่าจะเริ่มจากตอนแรกเนี่ยได้เขียนเนื้อทำนองแล้วก็เพลง Like a Bling ก่อนค่ะ แล้วก็พวกเราทุกคนก็คิดกันว่าในอัลบั้มอะค่ะยังขาดเพลงช้าที่เหมือน
พี่แอม อัจฉริยา
ความหมายบวกอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็เลยมีเพลงนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ซึ่งก็พอดีเลยว่านอกจากเป็นเพลงรักที่ยังยังว่างอยู่เนี่ยก็ยังเป็นเพลงที่อยากจะมอบให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
ครั้งแรกนะคะที่พายได้ฟังเพลงวันแรกของวันที่เหลือเพลงนี้โหคือแบบด้วยเนื้อเพลงแล้วก็
แต่ทุกครั้งที่แบบบางทีฟังเพลงนี้แล้วแบบมันร้องไห้ได้เลยนะทุกคนคือแบบ
เราร้องให้แฟน
ย้อนไปเห็นในรายการกับอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนแรกที่ฟังผ่านๆมันก็เออมันก็เป็นเพลงที่เพราะดีอะไรเงี้ยแต่พอฟังแล้วแบบคิดว่าแบบเอ้ย For I นั่งฟังอยู่แล้วก็เราร้องบนเวทีอะไรเงี้ยโหจะร้องไห้อ่ะ
My dream came true because of you เธอรู้ไหมที่ฉันแบบมาอยู่จุดที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้อะคือพวกเธอก็เป็น
ความหมายของเพลงคือดีมาก
หนึ่งส่วนในนั้นที่แบบทำให้ฉันมาอยู่จุดนี้
ได้บอกแล้วคลิปนี้จะทำเราร้องไห้
Because of you ชีวิตฉันไม่มีที่อยู่จะเดินไปทางใดก็ยังไม่รู้ ก็ตอนอัดเพลงก็ไม่รู้สึกเครียดหรือว่าแบบกดดัน คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบว่าจะใช้เสียงหลบจะส่วนมาก
เก่งมากเลยอะ
ด้วยความที่ว่าเฮน่าเป็นคนแบบเสียงบางๆ เสียงเบาๆ มันก็เลยแบบร้องง่าย
ซึ่งตอนแรกที่กลัวมากๆเลยคือท่อน bridge
เธอจะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
แล้วตอนแรกกังวลมากเพราะว่าวันที่สองอ่ะร้องท่อนเนี้ยไม่ได้
จะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
เก่งมากจ้า เหมือนพอตอนที่เราเจอช่องตัวเองแล้วอะเจอโทนที่เราอยากใช้แล้ว
ความหมายดีมาก
แล้วมันก็แบบ ได้
เท่านั้นเธอจะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
ดีมากเลย เอาอีกมา เมื่อกี้อ่านไปหรือเปล่าครับอ่ะเอาอีก แต่อันนี้เอาแล้ว โอเคค่ะ
ท่อน bridge มันยากตรงที่พอดนตรีเหมือนดนตรีมันจะ drop ลงมานิดนึงแล้วแบบมันจะได้ยินเสียงเราชัดขึ้นแล้วบวกกับที่คีย์มันสูงมากๆแล้วโน้ตที่เราต้องร้องที่เราต้องไต่ไปมันก็สูงเหมือนกันนะทุกคน
ทุกคนเก่งมาก
ทุกสิ่งที่ฉันสัญญา Baby I promise you
เขาอาทำได้อยู่แล้ว
มันก็เลยเหมือนต้องหาช่องเสียงซึ่งตอนแรกที่หนูร้องไปครูเขาบอกว่าโอ้คือมันกว้างเกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบร้องให้มันแคบขึ้นแต่พอแคบขึ้นปุ๊บพี่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันมีความแบบดูแบบหนีบไปนิดนึงเราเหมือนก็เลยแบบต้องหาช่องที่มันพอดีมันก็เลยใช้เวลานานหน่อยค่ะท่อนนี้
Baby I promise you
เอาแล้วอันนี้ก็คือดีสุด แล้วอันนี้นะ
ตอนอัดหนูกังวลเรื่องเสียงตัวเองมากกว่ากลัวว่าแบบเสียงมันจะแหบหนูยกแท้งน้ำอะเข้าไปในห้องอัดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงเราจะแหบแล้วเราต้องร้องหลายรอบมาก
คนที่เธอเป็นแค่เพียงแต่หวังให้เธอนั้นพอจะรู้
ปกติหนูจะได้แค่แรปไงท่อนนี้อยู่ต้องเท่นะท่อนนี้แบบไม่ไม่เคยได้ซีนนางฟ้าแบบพี่ไมค์อะไรเงี้ยพอเราต้องร้องสวยกลายเป็นหนูแบบ soft ตัวเองลงอะแบบว่าแบบเฮ้ยสวยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็น
โอ้เพลงนี้คือเพลงร้องที่ดีมากๆเสียงทุกคนแบบ
soft ไปทุกคนก็เลยคิดว่าแบบ เฮ้ยโจเกรงแต่ความจริงคือหนูไม่ได้เกรง
smooth มาก เป็นเพลงที่ไม่มีท่อนแรปจริง
เพลงนี้เราจะได้ฟังเสียงของน้องๆทุกคนที่ในโทนที่หวานนะคะเพราะแล้วก็อย่างน้องๆที่เป็นแรปเปอร์เนี่ยมาร้องเพลงนี้ก็คือโชว์ความเสียงเพราะเหมือนกันค่ะ
ที่เราจะใช้มันไปด้วยกันเพราะเธอมือฉันไว้นานเท่านั้น
มันเป็นเพลงแรกที่ไม่มีแรปทุกคนคิดดูดิ โฟร์อีฟ เจ็ดคนมานั่งร้องเพลงสวยๆอะมันแบบ oh my god นั่นก็เลยแบบดูเป็นเพลงที่พิเศษมากๆ
I live my everyday for you.
คือตอนแรกกลัวทุกคนด้วย
ที่ปกติอะส่วนใหญ่เราจะเป็นแรปใช่ไหมแล้วเพลงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันก็เป็นเพลงร้องที่แบบว่าทุกคนก็คือร้องหมดเลยไม่ไม่ได้มีท่อนแรปด้วยความที่เราทำงานกับพี่แอมเสร็จแล้วพี่แอมเขาไม่กดดันเหมือนกับว่ามันก็เลยช่วยให้ทุกอย่างในการทำงานเนี่ยมัน flow ไปได้ด้วยดี
เนี่ยเนี่ยดีมาก
ก็บรรยากาศตอนอัดเพลงนะคะ ก็ชิลดีสำหรับสำหรับกล้วยนะกล้วยกล้วยไม่ได้กดดันอะไรอย่างนี้พี่แอมก็บอกว่าแบบว่าเอ้ยอยากได้ยังไงยังไง
เปิดด้วยชอบกล้วยเลยดีมาก
ก็แบบว่าทำงานด้วยกันก็ง่ายดี มันจะมีท่อนหนึ่งมันคือท่อนฮุกรวม จบประโยคคำว่าเธออ่ะ คือหนูอ่ะจำโน้ตผิด
ที่จะใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อรักเธอ เอ้ยเอ้ย
ก็เลยมีปัญหาตรงนั้นนิดนึงต้องจูนจูนกันหน่อยๆหนูคิดว่าคนฟังน่าจะชอบนะเพลงเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างที่จะ
ชอบมันดีมากเลย
แหวกแนวจากความเป็น โฟร์ อีฟ
คำว่ามีอ่ะ คำว่ามีขอแบบไม่ต้องเน้นมากมีเธอ
พี่แอมคอมเมนต์ว่าเราร้องชัดไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบไหลๆลื่นๆผู้หญิงสวยๆซึ่งเราก็ไม่เคยมาร้องเพลงหวานๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรามาเริ่มตรงนี้ ชัดไป
แต่เรามาเริ่มตรงนี้
อย่าคิดอย่าคิดว่ามันจะต้องเป็นคำว่าอะไรบ้าง ฟังเสียงแล้วร้องตามแต่เรามาเริ่มตรงนี้
โอเคค่ะ แต่เรามาเริ่มตรงนี้
อ่าประมาณนี้
อ่าเหมือนพอพี่แอมพูดแล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อตรงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ แล้วเราเหมือนตั้งใจด้วยมั้งเพราะว่า เวลาร้องเนี่ยแหละก็คิดถึงแฟนคลับแหละไม่อยากจะโม้
<laughs> รักเธอมากทุกคน รักทุกคนเลย
character ของ โฟร์ อีฟ หรือว่าการความผูกพันของ โฟร์ อีฟ กับแฟนคลับเนี่ยเขาจะแบบ เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเยอะ แต่ว่าจริงๆเรารักแฟนคลับมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทั้งหมดเนี้ยเราเอามาใส่ไว้ในเพลงหมดเลย
โอ้ ทุกคนเก่งมากเลยอ่ะ
ไว้มีโอกาสก็หวังว่าทุกคนจะได้มาร้องเพลงนี้ร่วมกันกับพวกเราในคอนเสิร์ตนะคะ
ปล่อยความรัก The dream for your favorite อ้า จบแล้ว เกือบร้องไห้แล้วทุกคน จบแล้ว ไม่ตัดไม่ตัดอะไรหรอกคือแบบ ด้วยความที่พอ bonus track มาคือแบบเขาก็พูดถึงเนื้อเพลงเขาพูดถึงแฟนคลับใช่ปะเราก็จะร้องไห้เว้ยคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเราเชียร์ทุกๆคนตั้งแต่รายการ Girl Group Star มาใช่ไหมแล้วแบบ เหมือนเราแบบว่าเดินเคียงข้างกันมาแบบให้กำลังใจกันมา จนแบบเขามีซิงเกิลแรกก็คือแบบ ฐานแฟนคลับทุกคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือแบบ เป็นอะไรที่ ดีต่อตัว member ทั้งเจ็ดคนแล้ว ตัว for I เองทุกคนก็คือแบบ ดีใจกับทุกก้าวที่เขาแบบว่าได้ประสบความสำเร็จจริงๆก็ support พวกเขากันเยอะๆนะทุกคนแล้วก็ The First Album ทุกคนไม่ต้อง ลังเลที่จะซื้อหรือไม่ซื้อเลยคือเราอะ ไม่เสียใจเลยพอได้มาเห็นเบื้องหลังแบบนี้คือแบบ มันคุ้มค่ามากๆที่จะมีเก็บไว้ ก็รอบสองใกล้ๆจะเปิดแล้วทุกคนก็ อย่าลืม support พวกเขาทุกคน นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็แบบว่า จะต้องลากันไปแล้วทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้ เราในการทำคลิปต่อไปด้วยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย